เอ้าเอ้าปลาลุดเอ้าเก่งอีดอนี่ปลาลุดนี่
ปลาดุด เอาเอาไปเลยหันหัน ชวนเอาชวนเอา หันหัน
อ่ะหันลงเลยตัวนี้
ไปเบิดทั้งสองมันแต่ชะอ่อนมึงเนี่ย มีแต่ปลาดุกล้วนๆเลย โดยกับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเนาะ โดยอ่ามาพบมาพ้อกับสาวพวงกะ บรรยากาศอ่ายามเที่ยงเด้อเนาะ พอพบมาพ้อกับอ่าตอนเที่ยงและยามบ่ายๆไปพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็แดดบ้าโทษเนาะ แดดแห้งแห้งไปพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะมาพบมาพ้อกับสาวพวงมื้อนี้กะ สาวพวงกะสิพาพี่พาน้องไปฮับไปชมเนาะ อ่ะมื้อนี้สาวพวงอ่ะ ดูดนองให้พี่น้องเลย ทางพอสาวพวงเพิ่นดูดนองเนาะ ดูดห้วยแหละบ่แม่นว่านองเนาะห้วยเป็นห้วยเนาะแบบคือว่าน้ำอ่างนี่แหละเขาก็สิลงไปสูบน้ำดูดดูดปลาว่าซั่นๆเนาะ โดยนี่ อุปกรณ์สาวพวงกับบ่มีอย่างหลายเนาะ มีของแล้วก็สวิง ป้าสวิงไปพี่น้องเลย <laughs> เนาะทุลักทุเลขนาดเลย ขาดบ่เลยเนาะโดยเฮ็ดบ่เป็นไปพี่น้องเลย มีใส่ก็ใส่ไปเนาะ ทางพ่อเพิ่นก็อยู่ห้วยเพิ่นแหละเนาะ วันนี้สิดูดปลาดูดน้ำดูดปลาแหละ ดูดน้ำ ในห้วยเนาะ บรรยากาศไปพี่น้องเลยเบิ่งแน่เนาะ ปลาโถ แดดแดดเลยนี่ ยามถึงเที่ยงเนาะ บรรยากาศยามเที่ยงไปพี่น้องเลย อ่าฮะ นี่ก็ห่างเพื่อนมาสะพวงเด้อพี่น้อง เอาไว้ให้งัวกินบัดยามเพื่อแหละเนาะ เดือนหกเพื่อแหละ ตอนนี้เขาก็เฮ็ดหัวไว้ แย่งงัวคนอื่นมามาจกกินให้เนาะ เขาก็เก็บไว้ให้งัวเจ้าของกินวันยามฝนเพื่อแหละ เอาเฟืองให้กินเนาะช่วงยามฝนเขาก็ดำนา โดย เท่า เด็ดไปพี่น้องเว้ย ป้าปะคอ ป้าปุ๊บปุ๊บนั่นไง ปลาดุกตีเงินเนียนอยู่เนาะ ป้าน้องเขากับพี่น้อง ดูดบกเรียบร้อย ห่วยเนาะว่าเป็นน้องอันนี้ ดูดปลาอ้าโอ้โห ปลาข้างนั้นกะ ทางนี้ก็ปิ้งปลา
ปลาถามันมีคนมาเก็บ
ย่างปลาโอ้
ที่เขาเลย
ปลาคอตัวเป็นไงนึง อ้า
ที่เขาลูกเดียว
ทั้งดูดปลา ทั้งปิ้งปลาไปพี่น้องเลย ติบเข่าก็มีเนาะ โอ้ลงปลา ปลาวันนี้เราก็ลงไปเก็บปลากันเนาะ ปลาโถ มามามา เก็บปลาน้ำกันทุกคนเลย ดูดบกเรียบร้อยเนาะ ปลากระบอนบัวเบียบัวเบียอยู่มีแต่ปลาดุกปลาคอ อืม อืมปลาดุก พ่นปลูอยู่ นี่ นะหัวมันเนาะ บ่พาเอาแล้ว เนี่ยมันเอาปลาเค็งก่อน นี่ปลาเค็งเนาะ อืม นี่ก็ปลากระเดิด ปลาไปพี่น้องเลย เออ ปลาเค็ง นี่ ปลาเค็ง เนาะ บ่อนเวียเวียผู้ป้อพุ่นน่ะ หลายช่าง มันกับปลาดุกน่ะ หัวหัวปลาดุก อืมปูข้างน่ะ ปลาโถปลาอ๋อ เนี่ยถ่วยลงมา พูดเยอะ เก็บปลาเก็บปลา
ไม่ใช่ปลา
เด็กๆเก็บปลา <laughs> อ๋อ
ปลาลุดปลาลุดมาให้ปลาข้อ
นี่อีนั้นมาซูน
เก็บปูเก็บปลา ซุ่มเซลแมวโพง อ้าวบ่มีเนาะตัวนี้
มีบาโต้อีจันเนาะ
เบิ่งปลากันเด้อ
เนี่ยปลาต่อ
ที่ทางนี้ฮ่า
มันมวยปลาคอเลย
ปลาคอใหญ่ เออ
มันใหญ่ตัวเดียว
โอ้
อุ้ยอุ้ยปลาน้ำดีเนาะเนี่ย
ใช่
ไปเอาไปละ
เอาแม่แม่นี่นะไอ้เติมนี่นะ
เอาไหมคะใช้ปลาดุกบ่
นี่
ปลาดุกยักษ์ปลาเค็ง
ปลาเค็ง
ปลาดุก
ปลาเค็งคำ ปลาเค็งคำ
ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าเบิ่งเด้อปลามาปลาตอมาเด้อจะหน่อย
ไป
ปลาไปพี่น้องเอ้ยปลาทางนี้เนาะ พี่ สองกระถางได้นี่ผู้ ปลาเครื่องกระถางเลยทางนี้
โอ้ยตัวปลา
มีแต่ปลาคอกับปลาดุก เอ้อ
ปลาก็มีปลาอยู่
โอ้
ปลาบอก ปลายัง
โอนมาละลูกปักมือเลย
กระโปะกระโปะไอ้เติม
เติมเติมกระโปรงลูก
กระโปะกระโปะ
พวกมา
มันยังนะมันเป็นบ่ มีบ่ปลาคอใหญ่นะ
นี่แหละพวงไอ้ปลาดุกพวง
ปลาดุกปลาดุกปลาซีปลาดุก
หันปลาดุกเอาแม่เอาแม่
ปลาซีนี่ปลาดุกนี่ ชวน
ชวนเอา
สวิงอ่ะ มือดูกิน
ได้บ่ ฮะ ฮะน่ะน่ะนี่กินนี่ฮะเติม นี่น่ะนี่กินนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ระวังไงเติม ทางสะทางเก็บทางนั้นก็สะทางนี้ก็เก็บเนาะพี่น้อง แต่เด็กๆ
เฮ็ดแม่หมอนี่ ชวนขึ้นไปนั่ง
เพิ่นอยากเมื่อมาทางนี้ อ้าว
ดับปลา
ปลาคอปลาคอ หาน้ำไหลลงมาเลยเนมเนม อยู่เทิงผู้ไม่ได้หาสะ ผู้แถวละหกครับ อืม
ว่าอะไรครับ ว่า มาเดี๋ยวว่าตาตา
ปลาดุกอะ
ปลาลูกตัวป่าผู้เดียว
นี่ปลาดุกนี่นะนี่นี่ส่วนอะไรนี่ ส่วนรถตักรถไม่ได้เออนั่นนะฮะ ปลาดุกปลาดุก อ่าได้เฉย
ลูก
ปลาดุกอันนี้มาเอาในรถไฟ เฮ้ยบาเต็น
ฮั่นฮั่นฮั่น
ปลาเต้นบ่
ปลาเต็น
ให้ปลาเต้น
มีปลาเต็น
โอเค
ปลาเค็งนี่มาปลาเต็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ฮะเอ้าปลาดุก
เอ้า
ปลาดุก
เอ้าปลาลุดเอ้าเก่งอีรอนี่
เอาเอาไปเลยหันหัน ส่วนเอาส่วนเอา หันหัน
อ่าหันลงเลยตัวนี้
ไปเบิดทั้งสองมานี่ ปลาเต็น ปลาดุดได้
ปลาดุก
พอได้เอาขึ้นมา
ปลาดุกตั้งบาเต็น
ฮะฮะฮะ
ไว้ไว้ไว้
เอาตัวไม่ไหวก่อน อืม
เมื่อไรพี่ทำเป็นตู้ใต้ก็มาคือกันเนี่ย
น่าได้เดี๋ยวนี้
เออมาแล้วเรายังไปหาคุยอยู่
ผู้ปลาดุกหลายซ้ำพุ่นน่ะอ้าผู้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 
อ่ะอ่ะอ่ะ
ย่างก็ไปช่วยแล้วรถพุ่นน่ะพุ่นน่ะนั่นน่ะผู้ผู้ นี่เหือบพุ่นน่ะ
มาสิ
อืม ไม่ให้เติม
ส่งนักเตะ จบ
พุ่นน่ะบ่รอ
ทางไม่ไหม
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ทางมาตั้งเลย
ปลาชี
เอาแม่ปลา
น้ำมันนะ
เอาแม่ปลาเค็งนะหัวปลาอยู่
แล้วก็อี
เ
เอา
ตัว
เอาไปถอกเลยไปถอกเลยโอ้โอเคแล้ว
ออ พุ่นน่ะปลาดุกในหอมละพ่อน่ะ หอมน่ะ แพ่แว่อยู่
ไม่ใช่มันไม่ เลยไม่ใช่
เชี่ยฮะมันน่ะยังเลยนี่ปลาปลากระเดอะดอน น่ะ
หาเลย
ทีน่ะอยู่วันนี้น่ะ เห็นบ่ อืมอืมปลาเค็งบ่ปลาเด่นบ่ ปลาเต็น
ปะเต้นปะเต้น เต้น
ปลาเต็น ปลาเต็นปลาเต็นดิ
เอาอีตับเตะนี่เด้มากๆค่ะ
แม่ละปลาดุกปลาดุก
ถึงเมื่อไว้แท้
มา
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
อ่ะไปกันจังมา
ปลาชีมาเอาแน่ปลาดุก
ปลายังสะนี่มันก็ อืมปลาเข่ง
บอลเอา
เนี่ย ปลาดุกนี่ก็ยังอยู่แทน
ปะโต้
ปลาต่อ
ปะโต้
มันประคอประโต
ปะโต้
ปลาต่อป่ะจ๊ะ
ปลาดุกตัวนี้ปลาดุกตัวนี้
เนี่ยเสียงมันจะวิ่งนั่นแม่
อุ้ย ขึ้นไปโฮมโฮมขึ้นไปล่างนะไปทางล่างขังเนี่ย
ปลาดุดปลาต่อ ปลาคอใหญ่นี่ เขาคอใหญ่มาหอดแล้ว น่ะปลายังไงน่ะปลายังนี่
มวยปลาอ่อน
ปลาเค็งมัน
มวย
ปลาเต้นปลาเต้นเอากระบินมาเอาปลาตอน
ปลาเต้น
เอาปลาดุดนี่
ปลาดุด
ให้นะ
ปลา
ชื่ออะไรหัวยานปลา
ปลาดุด ย่านมันยัง
เอาปลาดุดนี่มั่งนี่ปลาดุดสิไปเลยนี่
แม่ขึ้นไปนั่งอยู่เทิงพุ่นน่ะเพิ่นเพิ่นสิเอาปลาลุดนั่น
อ่าน
น่ะนี่กันน่ะปลาดุดน่ะหูหนวดมันน่ะ
ให้น่ะ
เห็นบ่ปลาลุดนี่
ปลาดุดปลาดุด
เห็นบ่
ปลาดุดปลาดุด ปลาดุกปลาคอทุกคนเลย นี่กับปลาคอเนาะเขาก็แยกขังกันไว้ ตัวนี้กับปลาดุกปลา ตาชะอ่อนมึงนี่ มีแต่ปลาดุกล้วนๆเลย ขังไว้ต่างหากเนาะปลาดุกกับปลาเค็ง ปลาคอเขาก็ขังไว้อยู่วันนี้ แบ่งปันให้พี่น้องบ่เลยยังเดือชั้นนี่ปลาคอกัน <laughs> แบ่งปันกันกินทุกคนเลย ปลาดุกหลายกว่าหมูเนาะ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ว่าตัวเชน ปลาใหญ่เนาะ อ่ากับตัวปลาคอเนาะที่ว่ามันใหญ่เท่ากับคัดไว้ทุกคนเลย นี่ อันนี้กับปลาคอเด้อเนาะตัวใหญ่ตัวนี้พี่น้องเลย ตัวใหญ่เขาก็คัดไว้อ่าขังไว้ต่างหากเนาะ อันนี้กับปลาดุกกับเบิดเท่านี้แหละพี่น้องเลยปันให้พี่ให้น้องกินเนาะ ยังเหลือบ่หลาย
อันใหญ่
โดยเนาะอ้าปลาใหญ่บ่อืมปลาใหญ่เนาะ
ไม่เคยมาไม่
โดยอ่าบรรยากาศค่อยคำยามแรงเนาะพี่น้องโดยอ่า สำหรับคลิปนี้ถ้าสะพวงว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ โดยอ่ะค่อยคันยามแรงแล้วสะพวงก็จะจบคลิปไว้เพียงสำนีก่อนเนาะไปหาอาบน้ำอาบในเกลือเป็ดเกลือไก่ก่อนพี่น้องเลยโดยอ่ะไปพบไปพ่อในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี